สวัสดีเบียด้า เบียด้าสั่งของอาจารย์มาคือ Essential คือตัวนี้เป็นวิตามินที่มี intelligent จุด ตรงนี้นะคะ intelligent ที่สื่อกับร่างกายได้ดีมากค่ะ เป็นชุดนี้เป็นเขาเรียกว่าพระเอก พระเอกกับนางเอกค่ะ เป็นเกลือแร่และวิตามิน 42 ชนิด ที่ทำให้ร่างกายได้สารอาหารครบถ้วน เมื่อได้สารอาหารครบถ้วนเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วย ต่อไปเป็นแมกนีแคนดีคือแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนและวิตามินดี ไม่ต้องไปหาตรงไหนเพิ่มอีกละ ดูแลกระดูก กระป๋องนี้มีครบเรียบร้อย แล้วก็เคยไปถามหมอ หมอบอกว่ากินตัวเนี้ยมันได้แมกนีเซียมกับโบรอน ซึ่งร่างกายต้องการ แต่ของหลวงน่ะไม่มี มีแต่แคลเซียมอย่างเดียว แมกนีเซียมโบรอนไม่มี ถ้าไม่ให้วิตามินดีมาด้วยยิ่งดูดซึมได้น้อยมาก ลอยไปงอกตรงนู้นลอยไปงอกตรงนี้ ดูดซึมเข้ากระดูกไม่ได้ แล้วตัวที่สั่งอีกคือโคคิว2กระป๋อง โคคิว2กระป๋องนี้ดูแลหัวใจ ไต ปอด และตับ ใครมีกำลังกินกิน อยากเป็นสาวนี่กินวันละหลายเม็ดได้ บางคนกินเดือนละตั้ง4กระป๋องเนี่ยเขาอยากให้อายุเขาถอยหลัง แล้วก็อันนี้เป็นเวย์โปรตีน ช็อกโกแลตที่มีผลไม้เกลือแร่วิตามินครบ ก็ถ้าสามารถใช้ได้วันละ2สกู๊ปก็จะใช้ได้28วัน เช้า1สกู๊ปเย็น1สกู๊ปแม่จะดีขึ้นไวค่ะ สาธุอนุโมทามิ ขอให้รวย แค่พริบตาเดียวนะ จะได้มีให้แม่กินเรื่อยไปค่ะ